สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่สยามพารากอนนะครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาดู การ์ตูนกันดีกว่าเนาะ เนี่ยเราจะเห็นเป็น กันดั้มใช่ไหม ถ้าเป็นแบบว่าคนในยุค เก้าสิบ น่าจะรู้จักดีนะ งานนี้เขาก็มีตั้งแต่วันที่ เจ็ดถึงสิบเจ็ด นะครับพฤศจิกายน เดี๋ยวเราไปดู การ์ตูนกัน ก็จะเป็นโมเดล ตุ๊กตาต่างๆนะครับ มีตุ๊กตากันดั้มอันนี้ชอบมากๆเลยสมัยตอนเด็กๆ สาวกกันดั้มที่น่าจะชอบ เขาก็จะทำเหมือนกับเป็นนิทรรศการนะ มีหุ่นกันดั้มในรูปแบบต่างๆมาให้เราชมกันนะครับ และทั้งหมดนี้ก็คือบรรยากาศของนิทรรศการกันดั้มที่สยามพารากอนนะครับตรงนี้นี่พาเพื่อนๆมาเที่ยวชมนะครับ มาย้อนวัยกัน สำหรับวันนี้ผมต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ